ดูต่อนะคะ ใน เงื่อนไขที่สองนะคะคำสั่งที่สองเป็นคำสั่งแบบสองทางเลือก เป็นคำสั่ง if แบบสองทางเลือก ถ้านักเรียนจำ flowchart ได้ โปรแกรมจะทำการตรวจสอบเงื่อนไข โดยถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำตามคำสั่งที่หนึ่ง เงื่อนไขเป็นเท็จจะทำตามคำสั่งที่สอง เพราะฉะนั้นรูปแบบของการใช้คำสั่งจะใช้คำว่า if แล้วก็ else if else หมายความว่าไง หมายความว่าถ้า ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงทำตามคำสั่ง แต่ถ้าเป็นอย่างอื่น else ก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จทำอีกคำสั่งหนึ่ง รูปแบบของคำสั่งก็จะเป็น if ตามด้วยเงื่อนไขหรือว่า condition เป็นจริงก็จะทำตาม statement ที่หนึ่ง แต่ถ้าเป็น else หรือว่าเป็นอย่างอื่นก็จะทำตาม statement ที่สอง อ่ะไปดูตัว flowchart จำได้ไหม flowchart นี้ จำได้ไหมคะนะตัว flowchart นี้หมายความว่าโปรแกรมจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขตรง condition ถ้าตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็นจริงทำตาม statement หนึ่งหรือว่า one ตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็น false ก็ทำตาม statement ที่สอง นะคะะไปดูตัวโปรแกรม เปิดไปใน test ที่ เท่าไหร่คะ เปิดไปใน test ที่ยี่สิบเจ็ด เปิดไปในโปรแกรมใน test ที่ ยี่สิบเจ็ด นักเรียนสังเกตดูใน test ที่ ยี่สิบเจ็ด จะเหมือนกับ test ที่ ยี่สิบสี่ เหมือนกันเลย แต่มันเพิ่มมาอีกในส่วนของ else แล้วก็ no pass ใช่ไหมคะ ส่วนที่เพิ่มมา อ่ะมาดู char mark char mark อ่ะนักเรียนดู ตรงนี้จะเป็นตัวแปร char mark หมายความว่าไง char mark หมายความว่าประกาศตัวแปร mark เป็นแบบตัวอักขระ ประกาศตัวแปร mark เป็นแบบตัวอักขระเอ๊ะให้เราดูข้อสังเกตนะมีอะไรผิดพลาดอยู่ประกาศตัวแปร mark เป็นแบบตัวอักขระเพราะฉะนั้นตัวอักขระหมายความว่าจะต้องรับตัวอักษรได้กี่ตัว รับตัวอักษรได้กี่ตัวคะ ตัวเดียว ใช่ไหมคะ อ่า รับตัวอักษรได้แค่ตัวเดียว อ่ะ เราอย่าไปอย่านั้นก่อน อ่ะ เราดูก่อน บรรทัดถัดมา print f enter mark ก็คือให้แสดงค่าว่า enter mark หลังจากนั้น scan f percent d comma and mark หมายความว่ารับค่าทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็มผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร mark บรรทัดถัดมา if mark มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ if mark มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ หมายความว่าไง หมายความว่าตรวจสอบเงื่อนไขตัวแปร mark ว่ามากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ หรือไม่ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง จะแสดงคำว่าอะไรคะ pass ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง แสดงคำว่า pass แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ เห็นไหมคะ จะมีคำว่า else เพิ่มขึ้นมา else ก็คือเงื่อนไขเป็นเท็จ ให้แสดงคำว่า no pass ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ แสดงคำว่า no pass อ่ะ จากตัวโปรแกรมนี้เราไปรันโปรแกรม อ่ะ รันโปรแกรม enter mark สมมุติเราป้อนค่าเป็น ยี่สิบ กดกดปุ่ม enter อ่ะ โปรแกรมจะปรากฏคำว่า no pass ถามว่าทำไมได้ no pass หมายความว่า mark มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ ตรวจสอบเงื่อนไข ยี่สิบ มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ได้เงื่อนไขเป็นจริงว่าเป็นเท็จคะ ได้เงื่อนไขเป็นจริงว่าเป็นเท็จ เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเมื่อได้เมื่อได้เงื่อนไขเป็นเท็จ โปรแกรมจึงแสดงคำว่า no pass นั่นเองนะคะ แต่นักเรียนสังเกตดู นักเรียนสังเกตดูว่าเราป้อนค่า ยี่สิบ แต่ทำไมเรากำหนดตัวแปรเป็นชา แล้วทำไมมันรับค่าได้ล่ะ เพราะอะไร เพราะอะไรคะ เพราะตัวแปรตรงนี้การรับค่าเรากำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์ d ก็คือรับเป็นแบบจำนวนเต็ม มันเลยกำหนดค่าได้ มันเลยป้อนค่าออกมาได้นั่นเอง อ่ะ รันใหม่นะคะ รันใหม่ อ่ะ ป้อนค่าเป็น สองร้อย กดปุ่ม Enter เอ๊ะ แล้วทำไมเราป้อน สองร้อย ทำไมมันได้ no pass ล่ะ เพราะอะไรคะ เพราะอะไร เพราะอะไรคะ อ่า เพราะอะไร เพราะว่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า เหมือนเดิม char mark รับแค่ตัวหนึ่งตัว แต่ เรารับเป็นตัวเลขก็จริง แต่เวลามันเก็บค่ามันยังเก็บกี่ตัว มันยังเก็บหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นมันก็คิดแค่ว่า สองร้อย จะป้อน สองร้อย ไปก็จริง แต่มันก็คิดแค่เลข สอง เพราะฉะนั้น สอง มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ มันก็เป็น no pass แต่จริงๆมันคือ สองร้อย เพราะฉะนั้นจะทำยังไงคะ ให้โปรแกรมเราถูกต้อง ทำไงเอ่ย เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นอะไรคะ ถูกต้อง เราจะต้องเปลี่ยนโปรแกรมของเราให้เป็น int ก็กลายเป็น int mark อ้าว ป้อนใหม่ รันใหม่ค่ะ ป้อนเป็น สองร้อย ปรากฏถูกต้องแล้วยัง อ่า เพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้ก็จะกลายเป็นตรวจสอบเงื่อนไข mark มีค่าเท่ากับ สองร้อย ตรวจสอบเงื่อนไข สองร้อย มากกว่าหรือเท่ากับ ห้าสิบ ได้เงื่อนไขเป็นจริง จึงแสดงคำว่า pass เข้าใจไหมคะ อ่า เมื่อกี้โปรแกรมของเราที่ออกผิดพลาด เพราะว่าชามันเก็บแค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราป้อนยังไงมันก็ออกมาเป็น no pass ทั้งหมด ถูกไหมคะ แต่จริงๆแล้วตัวผลตัวโปรแกรมเราผิดพลาด เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ ที่ครูบอกว่ามีบางอันที่ตัวโปรแกรมเราผิดพลาดอยู่ นี่แหละที่มันซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นโปรแกรมมัน error ไหมคะ เมื่อกี้เราจะเห็นว่ามันไม่ error ใช่ไหม error ไหมคะ ไม่ error แต่ว่าการทำงานมันผิดพลาด เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะต้องสังเกตด้วย นะคะ เราจะต้องทำการสังเกตด้วย นะ ตรงนี้เป็น test ที่ ยี่สิบเจ็ด อ้าว ต่อมาเปิดมา test ที่ ยี่สิบแปด มาดู test ที่ ยี่สิบแปด test ที่ ยี่สิบแปด ก็เป็นการใช้คำสั่ง if else เช่นเดียวกัน แต่เป็นการหาผลรวมของข้อมูล นะคะ เป็นการหาผลรวมของข้อมูล อ่ะ ไปดูตัวโปรแกรมค่ะ test ที่ ยี่สิบแปด อ่ะ มาดูตัวโปรแกรม บรรทัดที่ห้า int ab หมายความว่า int ab หมายความว่า ประกาศตัวแปร ab เป็นแบบ จำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา printf enter a integer หนึ่ง ตรงนี้แก้ไขผิด enter a integer หนึ่ง แสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า enter a เป็น อ่า enter a integer หนึ่ง บรรทัดถัดมา scan f percent d comma and a หมายความว่า หมายความว่า
รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์แบบจำนวนเต็ม เก็บไว้ในตัวแปรเอ
เออรับข้อมูลทางแป้น รับข้อมูล รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม เก็บไว้ในตัวแปร a บรรทัดถัดมา printf enter นักเรียนเห็นไหมตรงนี้เป็น a เหมือนกัน แก้ไขให้เป็น b อ่า แก้ไขให้เป็น b นะคะ enter b integer สอง นะคะ แสดงข้อความทางจอภาพ บรรทัดถัดมา scan f percent d comma and b ก็คือรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็มผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร b นะคะ บรรทัดถัดมา นักเรียนสังเกตดูบรรทัดถัดมา if วงเล็บเปิด a คูณ b วงเล็บปิดมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ if วงเล็บเปิด a คูณ b แล้วก็วงเล็บปิดมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ อ่ะ มาดูตัวโปรแกรมนี้ นะคะ ว่าอย่างไร หมายความว่า ตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไข โดยทำอะไรคะ ให้ A คูณกับ B ก่อน ตรวจสอบเงื่อนไขเอาตัวแปร A คูณด้วยตัวแปร B แล้วก็ มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ตรวจสอบเงื่อนไขโดยนำตัวแปร A คูณกับตัวแปร B ได้เท่าไหร่แล้วมาดูว่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ หรือไม่ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริงให้แสดงคำว่า pass เงื่อนไขเป็นเท็จก็คือ else ให้แสดงคำว่า fail นะคะ เงื่อนไขเป็นจริงแสดงคำว่า pass เงื่อนไขเป็นเท็จแสดงคำว่า fail อ่ะ เราไปดูตัวโปรแกรมเทสที่ ยี่สิบแปด รันโปรแกรม พอเรารันโปรแกรมโปรแกรมก็บอกว่า enter a integer หนึ่ง สมมุติป้อนค่า สามสิบ ต่อมา enter b integer สอง ป้อนค่าไปเป็น สิบ กดปุ่ม enter ถามว่าทำไมโปรแกรมปรากฏคำว่า pass นักเรียนจะอธิบายว่าอย่างไร จากตัวโปรแกรมนี้จะอธิบายว่าอย่างไร เวลาอธิบายถ้าปรากฏแบบนี้ครูจะถามว่าทำไมได้อย่างนี้ นักเรียนจะต้องอธิบายว่า ตัวแปร A มีค่าเท่ากับ สามสิบ ตัวแปร B มีค่าเท่ากับ สิบ ตรวจสอบเงื่อนไข นำตัวแปร A คูณด้วยตัวแปร B เพราะฉะนั้นตัวแปร A มีค่าเท่ากับ สามสิบ คูณด้วยตัวแปร B ก็คือ สิบ สามสิบ คูณ สิบ ได้เท่าไหร่คะ สามสิบ คูณ สิบ ได้ สามร้อย สามร้อย มากกว่าหรือเท่ากับห้าเอ้ย สามร้อย มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ได้จริงหรือเท็จ สามร้อย มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ได้จริง เพราะฉะนั้นเงื่อนไขเป็นจริงจึงแสดงคำว่า pass จะต้องอธิบายแบบนี้ อ่ะ รันใหม่ค่ะ Enter A ครูป้อนเท่ากับ ห้า Enter B ครูป้อนเท่ากับ สี่ กดปุ่ม Enter ขึ้นคำว่า fail จะอธิบายว่ายังไงคะ ถามว่าทำไมผลลัพธ์ได้อย่างนี้ จะอธิบายว่า ตัวแปร A มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ ห้า ตัวแปร B มีค่าเท่ากับ สี่ ตรวจสอบเงื่อนไขเอา A คูณ B ก็คือ นำ ห้า คูณด้วย สี่ ได้เท่ากับเท่าไหร่ หืม ห้า คูณ สี่ ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ได้จริงหรือเท็จ ได้เท็จ เมื่อได้เท็จจึงแสดงคำว่า fail นักเรียนต้องอธิบายแบบนี้ นี่คือเทสที่ ยี่สิบแปด ต่อไปดูเทสที่ ยี่สิบเก้า ในเทสที่ ยี่สิบเก้า เป็นโปรแกรมสำหรับในการเปลี่ยนหน่วยวัดจากฟุตให้เป็นเมตร หรือเปลี่ยนจากเมตรให้เป็นฟุต เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งเมตร มีกี่ ในหนึ่งเมตรมีกี่ฟุต หนึ่งเมตรมีกี่ฟุตคะ หนึ่งเมตรมีเท่ากับกี่เซนติเมตร
เมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร
หนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร เพราะฉะนั้นในหนึ่งร้อยเซนติเมตร ในหนึ่งฟุตมีกี่นิ้ว ในหนึ่งฟุตมีสิบสองนิ้ว เพราะฉะนั้นในสิบสองนิ้วก็เท่ากับสามสิบเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเมื่อแปลงเมตรให้เป็นฟุต เมื่อแปลงเมตรให้เป็นฟุตก็คือหมายความว่าจะต้องเอา
สามจุดสองแปดไปคูณ
อ่าเอา สามจุดสองแปด ไปคูณ แต่ถ้า อะไรคะ ถ้าแปลงจากฟุตให้เป็นเมตรจะต้องเอาไปหาร อ่ะมาดูนะคะจากตัวโปรแกรมนี้ ในเทสที่ ยี่สิบเก้า เปิดโปรแกรมมาเทสที่ ยี่สิบเก้า ในเทสที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับแปลงเมตรให้เป็นฟุต แล้วก็แปลงจากฟุตให้เป็นเมตร อ้าวมาดู แต่ละบรรทัด เริ่มจากบรรทัดที่ห้า บรรทัดที่ห้า float num หมายความว่าประกาศตัวแปร num เป็นแบบ เป็นแบบอะไรคะ float num ประกาศตัวแปร num เป็นแบบเลขทศนิยม int choice หมายความว่าประกาศตัวแปร choice เป็นแบบจำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา print f เครื่องหมายคำพูด หนึ่ง feet to meter เครื่องหมายคำพูด แล้วก็คอมมาสอง meter to feet หมายความว่าไง หมายความว่าอันแรกเปลี่ยนจากฟุตให้เป็นเมตร อันที่สองเปลี่ยนจากเมตรให้เป็นฟุต บรรทัดถัดมา enter choice ก็คือรับค่าตัวเลขว่าเป็นค่า หนึ่ง หรือ สอง นะคะ scan f percent d comma and choice ก็คือรับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร choice ถัดมา if choice เท่ากับ หนึ่ง หมายความว่าตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไข เงื่อนไขอะไร ตรวจสอบเงื่อนไขถ้าตัวแปร choice เท่ากับ หนึ่ง เงื่อนไขเป็นจริงให้ทำอะไรคะ print f enter Number of feet ก็คือให้แสดงข้อความว่าป้อนค่าฟุตลงไป หลังจากนั้นทำไง scan f เปอร์เซ็นต์ f comma and num ก็คือรับค่าทางแป้นพิมพ์เป็นแบบเลขทศนิยม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร num หลังจากนั้นทำไง print f meter แล้วก็เปอร์เซ็นต์ dot สอง f comma num หาร สามจุดสองแปด หมายความว่าแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า meter เท่ากับทศนิยมสองตำแหน่งจากตัวแปร num อ่ะสมมุติข้อนี้อ่ะข้อนี้นะคะ เมื่อเรารันโปรแกรมมาดูการรันโปรแกรมก่อนโปรแกรมเห็นไหมคะ พอเรารันโปรแกรมโปรแกรมก็ปรากฏว่า หนึ่ง feet to meter สอง meter to feet ถ้าเราเลือกข้อหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนจากอะไรคะ ฟุตให้เป็นเมตร ถ้าเลือกสองก็คือเป็นการเปลี่ยนจากเมตรให้เป็นฟุต เพราะฉะนั้นอ่ะกดหนึ่ง ถ้าเรากดหนึ่งหมายความว่าไง เป็นการเราเลือกให้เปลี่ยนจากอะไรคะ จากฟุตให้เป็นเมตร โปรแกรมก็จะมาตรงกับเงื่อนไขข้อที่หนึ่งนี่ไง if choice เท่ากับหนึ่ง เพราะเราเลือกหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรแกรมก็มาเป็น choice เท่ากับหนึ่ง ได้เงื่อนไขเป็นจริง เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงทำไง enter num of feet ป้อนค่า feet ลงไป สมมุติว่าค่า feet ที่ป้อนไปเป็นห้าร้อย แล้วเราอยากรู้ว่าถ้าห้าร้อย feet มันเท่ากับกี่เมตร ก็เอาอะไรคะ เอา สามจุดสองแปด ไปหารนี่ไง นำหารด้วย สามจุดสองแปด เพราะฉะนั้นในค่า ห้าร้อย ฟุต หรือ ห้าร้อย ฟีต จึงเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสี่สี่ เมตรนั่นเอง เข้าใจไหมคะ อ่ะ แต่ถ้า อ่ะ รันใหม่ค่ะ รันใหม่ อ่ะ แต่ถ้าเรากดเลือกข้อที่สอง เรากดเลือกข้อที่สอง นั่นคือ เมตร to feet ก็คือเป็นการอะไรคะ เปลี่ยนจากเมตรให้เป็นฟุต เพราะฉะนั้นเปลี่ยนจากเมตรให้เป็นฟุต อ่ะ เราเลือกข้อที่สอง โปรแกรมให้เราป้อนค่าเมตรไป สมมติป้อนค่าเมตรเป็นห้าร้อยเหมือนเดิม เป็นกลายเป็นห้าร้อยเมตรนะคะ เพราะเรากดปุ่ม enter ก็ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ สาม ถามว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ มาจากไหน มาจากไหนคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ มาจาก มาจากห้าร้อยคูณด้วย สามจุดสองแปด ถามว่า สามจุดสองแปด ก็คือทำไมต้องคูณด้วย สามจุดสองแปด ก็คือเปลี่ยนจากเมตรให้กลายเป็นฟุตนั่นเอง เพราะฉะนั้น ห้าร้อย เมตร ก็เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ ฟุตนั่นเอง นี่คือเทสที่ ยี่สิบเก้า นะคะ